รู้ไหม ว่าประเทศไทยมีแม่น้ำทั้งหมดกี่สาย และรู้ไหม ว่ามีแม่น้ำสายหนึ่งไหลย้อนขึ้นไปทางทิศเหนือของประเทศ และผสมผสานเข้ากับวัฒนธรรมชาวพื้นเมืองได้เป็นอย่างดี และที่นี่คือ แม่น้ำภาชี ตลาดโอ๊ะป๋อย
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BTRAVEL นะครับผม และตอนนี้นะผมอยู่ที่จังหวัดราชบุรี ตอนแรกเนี่ยว่าจะไม่ถ่ายแล้วนะ เพราะว่าสถานที่เนี้ยเคยมาแล้ว จังหวัดนี้เคยมาแล้ว เคยถ่ายแล้ว พอดีว่าไปสถานที่ใหม่ที่ไม่เคยไปแล้วมันน่าสนใจมากๆ และตอนนี้ครับเป็นเวลา 6 โมงเช้า เรากำลังแบบเดินทางไปกันที่ตลาดโอ๊ะป๋อยนะครับ จังหวัดราชบุรี แล้วตอนนี้ครับเราก็อยู่กันที่ตลาด โอ๊ะป๋อยนะครับผม <laughs> นึกชื่อตลาดไม่ได้ ถามว่าทำไมตลาดนี้ชื่อว่าตลาดโอ๊ะป๋อยนะครับ เพราะว่าโอ๊ะป๋อยเนี่ยมันแปลว่าพักผ่อน ในภาษาของกะเหรี่ยงนะครับผม มันแปลว่าพักผ่อนครับ เขาก็เลยจัดตลาดนี้ขึ้นมา ชื่อนี้ขึ้นมา เพราะว่าเป็นสถานที่พักผ่อนนะครับ เป็นตลาดริมน้ำ แม่น้ำภาชีเลย อย่างที่บอกไปนะครับ ตลาดโอ๊ะป๋อยนะครับผมเป็นตลาดของคนไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงครับที่อยู่ในอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี และตลาดนี้เนี่ยยังเป็นตลาดที่ติดกับแม่น้ำภาชี ซึ่งมีต้นกำเนิดจากเทือกเขาตะนาวศรีนะครับ และเป็นแม่น้ำที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์มากๆที่ไหลผ่านไปทางทิศเหนือของประเทศไทย และตลาดที่นี่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ สังเกตได้จากการห้อยถุงใยแมงมุม และการแต่งกายของพ่อค้าแม่ค้าชาวกะเหรี่ยงที่อยู่ตลาดแห่งนี้ครับ ก็ตลาดโอ๊ะป๋อยนะครับ เป็นตลาดที่ชาวกะเหรี่ยงเนี่ยจะมาขายพวกอาหารของกินเนาะ ที่นี่จะเป็นตลาดตอนเช้า ก็ใครที่แบบตื่นนอนมาแล้ว พักอยู่แถวนี้สวนผึ้งก็สามารถขับรถมาที่ตลาดโอ๊ะป๋อยได้ เพื่อที่จะมากินอาหารเช้ากันที่นี่ ตลาดที่นี่เปิดตั้งแต่เช้านะครับ ถึงบ่าย 2เลย แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไป ตักบาตรกัน เพราะว่า บอกเลยว่าพระที่นี่ มาใส่บาตรแบบ มีเอกลักษณ์เหมือนกัน เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง นี่ครับเราก็ ตักบาตรเสร็จแล้วนะครับผม <laughs> ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าการตักบาตรที่นี่นะครับพระล่องแพมานะครับผม ซึ่งผมถ่ายไม่ทันว่ะถ่ายได้แต่มุมไกลเสียดายอยู่เหมือนกัน มุมใกล้ๆไม่ได้ถ่าย
เอาจริงๆคือเสียดายมากเว้ยที่เราไม่ได้ถ่ายมุมแบบใกล้ๆ เพราะจุดที่เราถ่ายเนี่ยคือมันก็ไกลพอสมควรแต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมแปะรูปไว้ให้ตรงนี้แล้วกัน นี่ตรงนี้เลย ส่วนใครที่อยากมาตลาดโอ๊ะป๋อยสามารถมาได้นะครับ ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ตลาดที่นี่นะครับก็จะเปิดวัน เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ เวลา 7 โมงเช้าถึงบ่าย 2 ก็ใครที่มาแล้วเนี่ยไม่ควรพลาดไฮไลท์ของที่นี่นะครับ ก็คือการใส่บาตรพระนั่นเอง
ครั้งหน้าเราจะไปที่ไหน เราจะทำอะไร ผมไม่รู้ครับ เรารู้แต่ว่าคุ้มค่าต่อการเดินทางแน่นอน แล้วเจอกันครับ บนโลกนี้มีสถานที่ที่ให้เราไป อีกเยอะเลย